ในระบบ Account Payable เมนู เอ พี Data Entry ที่หน้าต่างเจ้าหนี้ยกมา การบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างเจ้าหนี้ยกมา หรือ Beginning Balance เพื่อเป็นการบันทึกรายการเจ้าหนี้ยกมาจากงวดบัญชีก่อนของบริษัท และเพื่อนำข้อมูลใช้ในการอ้างอิงในขั้นตอนการทำงานอื่น ๆ ต่อไปค่ะสำหรับวิธีการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างเจ้าหนี้ยกมา มีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ การบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างเจ้าหนี้ยกมานั้น เริ่มจากเลขที่เอกสาร สามารถคลิกที่รูปคนวิ่ง เพื่อให้โปรแกรม Running เลขที่เอกสารให้อัตโนมัติค่ะ จากนั้นวันที่เอกสารโปรแกรมจะแสดงวันที่ให้เป็นวันที่ปัจจุบันของปฏิทินนะคะ หากต้องการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลง สามารถแก้ไขข้อมูลตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นเลขที่ใบส่งของสามารถพิมพ์ข้อมูลลงไปได้เลยนะคะ ว่าเป็นเลขที่ใบส่งของอะไรนะคะ จากนั้นวันที่ใบส่งของก็เช่นกันค่ะ สามารถระบุข้อมูลลงไปได้เลยค่ะ ว่าเป็นวันที่ใบส่งของของวันที่เท่าไหร่นะคะ โดยสามารถพิมพ์ข้อมูลลงไป หรือจะใช้วิธีการคลิกจากรูปปฏิทินได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะในส่วนของเลขที่ใบกำกับนะคะ ก็สามารถพิมพ์ข้อมูลลงไปได้เช่นกันนะคะ รวมถึงวันที่ใบกำกับ ก็สามารถพิมพ์ข้อมูลลงไปได้นะคะ หรือจะใช้วิธีการเลือกจากปฏิทินได้นะคะ ต่อมานะคะในส่วนของรหัสเจ้าหนี้ สามารถคลิกลูกศรลงมานะคะ เพื่อทำการเลือกรหัสเจ้าหนี้ได้เลยค่ะ ว่าเป็นเจ้าหนี้รายไหนนะคะ และรหัสผู้บันทึกข้อมูลก็สามารถคลิกเลือกได้ค่ะ ว่าพนักงานคนที่บันทึกข้อมูลเป็นใครนะคะ จากนั้นเครดิตที่ได้รับจากเจ้าหนี้นะคะ กี่วันสามารถระบุข้อมูลลงไปได้เลยค่ะ และรวมถึงช่องจำนวนเงินทั้งสิ้นค่ะ สามารถระบุจำนวนเงินทั้งสิ้นลงไปได้เลยนะคะ ต่อมานะคะมาดูในส่วนของแท็บ More แท็บ More โปรแกรมจะแสดงรายละเอียดต่างๆ ขึ้นมาให้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น รหัสกลุ่มภาษี ประเภทสินค้านะคะ ซึ่งในส่วนนี้โปรแกรมจะแสดงข้อมูลให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ ซึ่งมองจากค่าเริ่มต้นของโปรแกรมค่ะ จากนั้นรหัสแผนก รหัส job นะคะ หากต้องการเรียกดูรายงานแยกตามแผนกแยกตาม job ก็สามารถระบุข้อมูลลงไปได้เลยค่ะ ในส่วนของวางบิลและจ่ายเงินนะคะ สามารถวางบิลและจ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้รายไหนนะคะ โปรแกรมก็จะมีให้เลือกอยู่แล้วนะคะ ซึ่งหากกรณีที่มีการกำหนดเอาไว้แล้วตั้งแต่ค่าเริ่มต้น โปรแกรมจะแสดงขึ้นมาให้อัตโนมัติค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของแท็บ Rate แท็บ Rate จะเป็นการตั้งเจ้าหนี้ยกมานะคะ หรือเจ้าหนี้ยกมาต่างประเทศนะคะ กรณีที่มีเจ้าหนี้ค้างชำระ ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ต่างประเทศ ก็สามารถแยกโดยการคลิกที่แท็บ Rate และทำการติ๊กที่ Multi Currency และทำการระบุรหัสสกุลเงิน อัตราแลกเปลี่ยนรวมถึงรหัสประเภทอัตราแลกเปลี่ยนหรือรายละเอียดต่างๆ ที่เกี่ยวกับ rate ลงไปได้เลยนะคะ ต่อมา description description นี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมหรือหมายเหตุเพิ่มเติมค่ะ หากต้องการระบุข้อมูลตรงนี้ลงไป ก็สามารถพิมพ์ description ลงไปได้เลยนะคะ และกรณีที่บันทึกข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วที่หน้าต่างเจ้าหนี้ยกมา สามารถคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ และนี่คือตัวอย่างวิธีการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างเจ้าหนี้ยกมาในระบบ Account Payable เมนู เอ พี Data Entry ค่ะ